สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับช่อง วันนี้เราจะมาทำอะไรกันโซดา
เด็กลูกม่วง
เด็กลูกม่วงเลยเหรอ เฮ้ย ล้างน้ำก่อน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ นี่ก็ได้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลย